เอาละครับเสียงคุ้นเคยสำหรับสายเกลืออย่างเรานะครับผมในการเก็บคริสตัลฟรีตามเนื้อเรื่องต่างๆ <laughs> ชอกช้ำระกำเกลือนะครับผมกว่าจะได้ตัวละครใหม่ๆกว่าจะเก็บคริสตัลกว่าจะครบ หนึ่งพัน และกว่าจะมาดูแอนิเมชันกาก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 อุ้ยมาอุ้ยมาอุ้ยมาครับผมยังไง อยู่นอกโลกอีกแล้วผมชอบแอนิเมชันนี้มากเลยมันต้องมีอะไรนะ ขอให้มันมีอะไรโดนโดนฟรีเซอร์เตะหน้าหงายแต่ไม่เป็น Golden Pool ไปนะครับทุกคนมาครับ Golden Pool Golden Pool การันตีหนึ่ง Sparking ไปแล้วครับโหโหวิสมาครับวิสมาครับการันตีไปแล้วสอง Sparking เออมาปลอบใจกันแบบนี้เด็ นะ มา มารอบที่แล้วมันสิบการันตีไม่ให้อะไร <laughs> เออมาดิ รอบนี้สังเวยกันแล้วนะเราสังเวยกันแล้วนะ เบอร์กาโมต่อเนื่องนี่มันตู้หมา <laughs> หลายๆคนนี่จะอัพดาวหมากันแบบ เพียบเลยนะครับผม และแน่นอนผมก็เป็นหนึ่งในนั้นและ drop Sparking เบอร์กาโม สังเวยกันต่อเนื่องเลย ทำไมทำไมมีปัญหาอะไรกับคริสตัลฟรีในเรื่องฮะ ต้องเติมใช่ไหมต้องเติมใช่ไหม limit break เบอร์กาโมหกดาวนะครับผม ได้ episode Universe Survival Saga สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลือดนะครับ แล้วก็ทาสีแดงนะ ก็ก็กว้างอยู่นะแต่ อ่ะ ดูว่าสองการันตี จะปลอบใจเราได้หรือเปล่า นะ ขอดูหน่อยเถอะ มันสังเวยอะไรกันนักหนาเนาะ มาดูกันครับว่า แต่ rate มันไม่น่าหวังเลยค่ะการันตีมันแบบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันจะได้อะไร <laughs> เหมือนของแถมอ่ะแถมแล้วได้แต่ sparking อัพดาวที่ไม่ต้องอัพแล้ว ตะเกียงก็อัพได้อะไรอย่างเงี้ยอืมแบบ rate นี้ค่อนข้างโหดร้ายแล้ว นั่นไง ซูเปอร์เซียโรเซงกุลแบล็ก ครับผม สี่ plus limit break เฮ้ย เก็บแทบตาย ทำไม ทำไม คริสตัลฟรีมันห่วยแตกขนาดไหน จะไม่ให้โรลี่เหรอ ซูเปอร์เซียก็ไม่มา แต่การันตีไม่สนหรอกเตะไปดิ โดนไปดิ silver เลย ถึงแอนิเมชันจะห่วยแตกขอตัวละครเด็ดเด็ดมาหน่อย เสมอครับแล้วยังไง Fake Out จาก Extreme แตกตัวเป็น Sparking ว้าผิดผิดผิดล่างผิดล่างผิดล่างคุณเพราะคุณเพราะคุณมาผิดล่าง โอ้ย โคตรแกล้งกันอะ drop แต่ตัวเนี้ย เพิ่ง limit break เจ็ด plus ไปนะ ไม่ไหวแล้วนะ เติมครับ <laughs> เติมครับทุกคนไม่ไหวแล้ว มาดิเพชรเติมมันแตกต่างแตกต่างขนาดนั้นล่ะ drop ครับผม drop ดาบทรัง <laughs> เออ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมี มีอยู่สองตัวละครเท่านั้นแหละ สองตัวละครเท่านั้นแหละที่จะ drop ดาบทรังหรือบาดักได้ มีอยู่แค่สองตัวละครทุกคนเขาคือใคร เขาคือใคร นั่นไงแล้วมันโถ่ ฟรีเซอร์ โอ้โห ว่าแล้ว อี โถ่เอ้ยแล้ว broly ล่ะ broly ล่ะโอ้โห เรียบร้อยครับทุกคน ก็ยังดีแหละก็ยังดีแหละเรามีเป้าหมายในการ limit break ฟรีเซอร์ให้ถึงหกดาวนะเออเราก็จะใกล้เป้าหมายไปมากขึ้นนั่นเอง เฮ้ย ทำไมมันยากเย็นอ่ะสังเวยไปละสังเวยเหรอ มันดวงดีไปแล้วอ่ะ เอาละ ขอตัวการันตี ขัดขัดกันผลัดผลัดกันสักหน่อย ห่วยห่วยมาเลยห่วยห่วยแบบห่วยห่วยเลยคือแบบ การันตีเนี่ยมัน มันหนึ่งตัวละครได้ ศูนย์จุดห้า เนี่ยมันจะได้ นั่นแหละ ได้พวกเนี้ย <laughs> ได้พวกนี้แหละ คือ ส่วนใหญ่ก็จะไป น่าลุ้นกับการกด หนึ่งพัน มากกว่า <laughs> สังเวยแล้วนะสังเวยแล้วนะเว้ย สังเวยไปแล้วนะเว้ยเออ เอานะเอานะเอานะมาครับผมเมฆสีทอง เมฆสีทอง แบบนี้ หลบหมัดด้วย ใจชื้นใจชื้นแอนิเมชันดี Golden Pool มันมันมามันมามันมาหมดจุกด้วย แบบนี้ยังไง ยังไง ใครครับใครครับ ใครครับ เซล เยอะเหลือเกิน เยอะเกิน นะ ใครดาวแดงแล้วบอกกันนะ มาช่วยกันสาปแช่งนะเซล โอเค ไม่ดู ไม่เพิ่มเลย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย ไม่ได้นะยังไม่ได้นะไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เราสังเวยกัน ต่อเนื่องแบบนี้รอบถัดไป รอบถัดไปมาเมฆอีกเมฆอีกเมฆอีกในดาวนาเมกกำลังจะระเบิดมาซุปเปอร์ไซย่ามาหมดมาหมดการันตีหลบมาโอ้โหมาหมด <laughs> แล้วโบลี่มาให้หน่อยเถอะมาให้หน่อยเดี๋ยวโบลี่ออกไม่ออกแอนิเมชันไม่ออกไม่เป็นไรตัวละครมาตัวละครต้องมาฟรีเซอร์ฟรีเซอร์มือหักไปได้แล้วมือหักแล้วเอาโบรลี่มาให้เราจะได้ไม่ต้องเจ็บตัวกันบ่อยๆมา เซลอีกแล้ว โอ้ยอะไรนักหนาล่ะ โอ้โกจิต้า Extreme เออ ดีนะดีนะตัวละครดีนะครับ Extreme โกจิต้าไม่มีเพิ่มแล้ว เฮ้ย ต้องเติมอีกใช่ไหม มาครับสังเวยกันที่ ตัวอีก ตัวอีก อืม อืม อืมอืม <laughs> ออกมาเถอะโบลี่ โบลี่ลูกพ่อออกมาหน่อยจุกเฉยเฉย จะไม่จะไม่ได้เห็นการันตี Legends Limited ในคลิปนี้นั่น <laughs> โบแจ็ค Full Power เรา Powerful Opponent ออกมากันให้พึบพับพึบพับ นะ กดไปอีกครับ กดไปอีกครับ ดูสิ จะไม่ให้กันใช่ไหม ได้ ได้ โอ้โหแพงกันเนี่ยโอ้โหความใจร้อนอ่ะความใจร้อนอ่ะแบบคริสตัลฟรีมันไม่ช่วยอะไรเราแล้ว เราก็ยังอยากได้อยู่ ความค้างคานี้ ไปครับทุกคนอีก สามพัน คริสตัลเราจะกดแบบไหนดี เราจะกดแบบ มีความหวังไปอีก สามพัน นะ ทำไมแอนิเมชันมันหมดหวังจังวะ <laughs> เอ้ยโอ้ย โอ้ยนั่นไง เมื่อกี้คือ เราการันตี sparking หมดเลยใช่ไหม อืมสังเวยกันมาแล้วเรียบร้อย เรียบร้อยมาโทษสิพีโร่มาเลยโอ้ย เจ็บ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย กดทีละกี่ร้อยน่ะกดทีละสี่ร้อยกว่านะเว้ย ทีละสี่ร้อยกว่าบาทนะเว้ย โอ้โห อะไรน่ะอะอะไรอีกอะอืมแอนิเมชัน ทำไมมัน ทำไมมันได้แค่นี้ล่ะโอ้โหดู ดูเขาทำดิโอ้ยบ้าไปแล้วบ้าไปแล้วไม่ได้ละคนหัวร้อนกันจังเลยฮะฮะ อืมไม่ดูแล้วมาโช โอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห สังเวยกันขนาดเนี้ย สังเวยด้วยตั๋วเลยไอ้หนึ่งพันสุดท้ายผมว่าน่าจะมีอะไรดีๆ อุ้ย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  นะแต่มันการันตีไงมันก็ปกติปะ ก็ปกติแล้วแหละ เอาละครับอ้าว บอลเก่งเกทุกคนรวมเกลือมาให้ผมรวมเกลือมาทุ่มให้ผมมาดิฟรีเซอร์โดนไปครับ มาครับมาครับทุกคนส่งพลังเกลือมา ซุปเปอร์ไซยา broly full power ครับผมวู้ฮู้ ยาฮูมาแล้วเว้ย วู้ฮู้ ปิดตู้กันสักทีครับทุกคนวู้ฮู้ เย้เอาล่ะครับ ต้องสังเวยกันขนาดนี้เลยนะโอ้ย คริสตัลก็เติม คริสตัลฟรีก็แทบจะหมดนะอื เป็นยังไง มาแล้วนะครับสำหรับ โบรลี่ของเรานะ ออกยากออกเย็นแล้วโอ้ยอยู่ในร่าง full power นี่ดู บ้าคลั่งสะใจสมกับความสามารถในเกม Dragon Ball Legends จริงๆเลยนะครับ สำหรับใครที่ยังสุ่มไม่ได้ก็มีช่วงเวลาให้เราจัดการเก็บคริสตัลหรือเติมคริสตัลมาลงกันต่อเนื่องนะครับผมค่อยๆคำนวณดีๆว่าทุนเรามีเท่าไหร่เราจะไปยังไงหรือจะเล่นในอีเวนต์ไหนมาลงในตู้นี้ต่อไปนะครับผมให้เราบรรลุเป้าหมายในการสุ่มได้ตัวละคร Legends Limited ทั้งสองตู้ ถ้าหัวร้อนแบบผมหน่อยก็อาจจะต้องเติมแพงหน่อยกันแบบนี้นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนล่าตัวละครทั้งสองนี้กันต่อไปนะครับและปิดท้ายด้วยสองใบการันตีที่เหลือ มันจะเกลือเท่าไหร่ก็ช่างมาแล้วถ้ามีโบรลี่อีกจะดีใจมากๆแต่ก็นั่นแหละครับโอกาสมันน้อยนิดมากๆหวังว่าทุกๆคนจะสุ่มแบบมีสติและไม่ว่าทุกคนจะเสียหายไปเท่าไหร่ขอให้ทุกคนได้สนุกกับเกม Dragon Ball Legends กันต่อไปและได้พวกเขามาไว้ในจักรวาลของตนเอง นะครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับว่าเราจะเล่นกันต่อยาวๆกับเกม Dragon Ball Legends ของเราไม่ว่ามันจะเกลือขนาดไหนก็ตามเราจะอยู่เกลือกันต่อไปนะครับผม Super Saiyan ทรีออกมาแบบนี้มาครับผมใครครับใครครับตัวละครสุดท้ายแล้ว ว้าไอ้นี่อีกแล้ว เออโกฮังนะ ร้องดีจังเลย เสียงเหมือนโบลี่เลย เอาละเอาละครับผมปิดกันไปเท่านี้นะ เป็นกำลังใจทุกคนเลยนะครับ